เจอเพื่อนรักอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ดาวมาอาบน้ำก่อนแล้วนะคะ พี่ดาวนะคะ โอ้พี่ดาวบอกว่าคำหมื่นบอกวันนี้ฉันไม่สนพี่ดาวเลย ดูนะคะ เอามองไม่เห็นพี่ดาวเหรอคำหมื่นโอ้ยลืมพี่ดาวไปเลยนะคะแม่แม่วันนี้ วันนี้คำหมื่นลืมพี่ดาวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ ช่วงเย็นนะคะแม่แม่ตอนนี้นะคะ จะพาเจ๊อ้วนของเราไปอาบน้ำที่สระนะคะ รีบเดินจังเลยเจอใครนะ ทุกวันนะคะ เราจะพาน้องๆช้างเดินออกกำลังกายนะคะแม่ๆเพราะว่า อากาศมันร้อน แล้วก็ต้องผ่อนคลายให้กับน้องๆช้างของเราด้วยนะคะ เพราะว่าการที่อยู่กับหลักนานๆนะคะ จะทำให้น้องช้างของเรา เกิดอาการเครียดนะคะ โอ้วันนี้เจอหนุ่มด้วยนะคะ บัวทองสองเมืองปุ้มปุ้ยนะคะแม่ๆสมบัติเหรอควันตง ควันตงใช่พังสมบัติไหม น้องบ่อบุญนะคะ โอ้ยน้องตัวเล็กของเรานะคะแม่แม่นำทีมด้วยน้องตัวเล็กของเรานะคะ น้องบ่อบุญนะคะ อืมนะคะ โมแฮ ดูนะคะแม่แม่ดูน้องช้างบ้านทราชของเรานะคะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะแม่แม่ แล้วแต่วันนะคะ เราจะเดินมาเจอเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ เออสมบัติขโมยกินมะม่วงแล้ว <laughs> บอกหนูขอชิมหน่อย เฮ้ยทำไมไม่แวะบ้านเพื่อนสาวเลยวันนี้เจ๊อ้วนของเรา โอ้เพื่อนสาวของเราไม่อยู่นะคะ พี่ดาวไปแล้วนะคะ พี่ดาวนะคะ เพื่อนสาวไม่อยู่นะคะแม่แม่คำเหมือนบอกว่าวันนี้ฉันเจอหนุ่มแล้วก็น้องๆเยอะแยะเลย นะคะ คือแต่ควานของเราไม่ได้นัดหมายนะคะแม่แม่ไม่ได้นัดหมายกันว่าจะมาพร้อมเพรียงกันนะคะ เราก็แล้วแต่ใครจะเสร็จธุระ ก็จะได้พาน้องๆช้างของเรามาอาบน้ำนะคะ เพราะว่าการนอนแช่น้ำจะผ่อนคลายมากนะคะ ปุ้ยนะคะแม่แม่ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นของเรานะคะแม่แม่ ควานสวรรค์นะคะแม่แม่เป็นควานน้องบ่อบุญนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ควานสวรรค์นะคะ อืม ทางสมบัติโมเบลแล้วก็เจ๊ใหญ่ของเรานะคะแม่แม่เจ๊ใหญ่บอกว่าอายุเยอะสุดนะคะ ขออยู่เป็น แบ็คหลังกันแล้วกันนะคะ น้องเล็กของเราน่ารักมากเลยนะคะแม่แม่อยู่กับพี่ๆก็เก่งมากนะคะ มาเจอเพื่อนรักอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ดาวมาอาบน้ำก่อนแล้วนะคะ พี่ดาวนะคะ โอ้พี่ดาวบอกว่าคำหมื่นบอกวันนี้ฉันไม่สนพี่ดาวเลย ดูนะคะ เอามองไม่เห็นพี่ดาวเหรอคำหมื่นโอ้ยลืมพี่ดาวไปเลยนะคะแม่แม่วันนี้ วันนี้คำหมื่นลืมพี่ดาวนะคะ นี่นะคะ โอ้พี่ดาวตามเจ๊หมื่นเจ๊หมื่นทำไมวันนี้เจ๊หมื่นไม่สนใจฉันเลยนะคะ วันนี้คำหมื่นไม่สนใจพี่ดาวนะคะแม่แม่เพราะว่ามาพร้อมหนุ่มนะคะ มาพร้อมหนุ่มแล้วก็น้องๆนะคะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นะคะ ปุ้มปุ้ยกับน้องบ่อบุญนะคะแม่แม่น้องเก่งแล้วก็น่ารักมากนะคะ เจอ้วนของเราวันนี้พอดีมาเจอน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ไม่สนใจเพื่อนรักนะคะเพราะว่ามากับหนุ่มมากับน้องนะคะวันนี้นะคะ มาแปลกนะคะปกติถ้าได้เจอเพื่อนรักแล้วคงไม่กลับนะคะคงไม่ได้อาบน้ำถ้าพี่ดาวไม่มาส่งนะคะวันนี้เห็นพี่ดาวก็เฉยๆทำเป็นเนียนมากนะคะ เสียงอะไรโอ้เสียงเขาปั่นน้ำนะคะ โอ้โหก็เหมือนเล่นน้ำ เสียงเครื่องไดน้ำอาจจะเสียงดังนะคะ คำหมื่นวันนี้ทำไมสงบเสงี่ยมจังเลยเตรียมตัวมากเลยนะคะแม่แม่ไม่กรีดการ์ดนะคะเพราะว่ากลัวหนุ่มๆได้ยิน สมบัติดื่มน้ำนะคะแม่แม่ คำหมื่นบอกว่าวันนี้เย็นสบายมากๆเลยโอ้ปล่อยลูก ระเบิดไว้ด้วยนะคะ อืม โอ้ อืม โอ้ปุ้มปุ้ยเล่นน้ำเหมือนเด็กเลยนะคะ ดูนะคะพอหนุ่มๆขึ้นกลับบ้านจะทำยังไงจะเดินตามหนุ่มหรือเปล่า เฮ้ยดู <laughs> ควานของเราเปียกเลยนะคะแม่แม่โอ้ ของแท้นะคะโมเฮนะคะแม่แม่ น้องโมเฮนี้บอกว่าถ้าควานไม่เปียกไม่ใช่นะคะแม่แม่สุดยอดไปเลยนะคะ โอ้ ดูนะคะอ้วนจำม่ำทุกๆเชือกเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหมื่นวันนี้วันนี้ได้อาบน้ำนานนะคะ บอบุญบอกว่าใครเอ่ยอ้วนๆอย่างนี้น่ะขาสั้นๆเหมือนหนูเลย นะคะ